สั่งแท็บเล็ตมาจาก Shopee นะครับของยี่ห้อ civo นะครับ civo นะครับ civo นะครับนี่ครับอ่านว่า civo นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ไม่ค้าง ไม่ค้างไม่กระตุกนะครับ ไหลลื่นดีนะครับ ไหลลื่นดี แต่ว่านี่จะมาให้ดูว่า เขาจะไม่มีเคสมาให้นะครับเคสเคสนอกมาให้เคสปิดหน้าจอมาให้ก็สั่งต่างหาก สั่งต่างหากก็เนี่ยครับเอามาใส่กันก็ สั่งมาจาก Shopee เช่นกันนะครับข้อหานะครับหาพยายามหาใน Shopee ที่ว่ามันได้ขนาดกัน สิบ จุดหนึ่ง นะครับ นี่ก็ได้มานะครับ ก็ลองใส่ดูว่า มันจะลงกันไหมไอ้นี่มันจะมีเคสข้างหลังอยู่แล้วแต่เราเราลองลองใส่ไปทั้งเคสดูนะครับว่ามันมันจะได้ไหมมัน มันจะได้แบบ save ตัวเครื่องแท็บเล็ตเราให้ให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ เราลองดูลองดูนะครับนี่ใส่ใส่ไป ใส่นะครับ ใส่ดู ครับ ดูนะครับมันได้ขนาดกันไหม ก็สรุปแล้วก็ใส่ได้พอดีนะครับ นะครับ นี่ใส่ได้พอดีเลยนะครับ นะครับใส่ได้พอดีเลยนะครับ สิบจุดหนึ่ง นะครับของ civo นะครับ ได้เป๊ะเลยนะครับดูนะครับ ที่ชาร์จรูชาร์จรูอะไรนี่โอ้แบบสุดยอดครับ ครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับสั่งใน Shopee ครับ ดูนะครับ ได้หมดนะครับ ต้องแต่ว่าต้องถอดเคสหลังที่ติดกับตัวเครื่อง เอาไว้นะครับ ต้องถอดออกนะครับเอาเก็บไว้นะครับไปไปใช้เผื่อสำรองไว้ครับสำรองไว้ ครับ เพราะว่ามันตัวนี้มันก็ดี save ตัวเครื่องดีแต่มันจะไม่มี หน้าจอ save หน้าจอนี้นะครับมันจะไม่มี นะครับนี่ใส่ได้พอดีเลยครับ ของ civo นะครับ สั่งมาต่างหาก นะครับ ก็แยกไม่ใช่ร้านเดียวนะครับคนละร้านกันแต่ว่าที่ในร้านเขาจะไม่มีมาให้ เคสปิดหน้าจออย่างนี้นะครับ save ที่ save หน้าจอไม่มี ครับ ได้แต่ ตัวนี้มาติดตัวเครื่องของ civo นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยชม วิธีใช้นะครับ การเปิดเครื่องดูนะครับว่ามันจะลื่นมันจะอะไรนะครับก็ชมคลิปต่อไปนะครับผมครับ